ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เดี๋ยวให้ลุงเนวินกับป้าต่ายกล่าวอวยพรให้กับแจ็คกี้แล้วก็เจนนี่เลยครับ
ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ เนื่องในวัน อันเป็นมงคล เป็นวันที่คาสโนวาสิ้นลาย วันนี้เป็นวันที่มีสาวๆบุรีรัมย์อกหักอยู่ประมาณสักสามสิบแปดคน <laughs> แต่ถามว่าทำไมสามสิบแปด ก็ มันเป็นเรื่องช่วยไม่ได้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต ก็ต้องถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมที่ทำให้ พฤติกรรมของชีวิตเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างพอคบสาวแบงก์ก็ สองเบี้ยเลี้ยงไม่เคยได้แกะ ซองโบนัสเปิดก่อนไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำไว้นะไอ้พวกที่อยู่ในทีมน่ะ เวลาจะหา แฟนน่ะ มึงต้องพิจารณาให้รอบคอบว่า อย่ายุ่งกับสาวแบงค์ เพราะว่าทุกครั้งที่ สโมสรจ่ายเบี้ยเลี้ยงจ่ายโบนัส เขาจะตรวจว่าแกะซองหรือยัง แล้วจะเป็นอันตรายต่อชีวิตส่วนตัวของพวกมึง วันนี้ก็เป็นวันที่ต้องถือว่า พวกเรา มาร่วมกันอวยพร แล้วก็ อยากเห็นทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข โค้ชมาจากสเปน เมื่อวันกลางวันถามว่าเมื่อวานเนี่ยถามผมว่า งานแต่งงานของประเทศไทยเนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วเขาแต่งแล้วเป็นยังไงเหมือนคนสเปนไหม ก็ถามฮันโดว่า ที่สเปนเวลาแต่งงานแล้วเป็นยังไง เขาบอกว่าก่อนแต่งมี girlfriend พอแต่งไปแล้วมี mother ก็คงไม่แตกต่างกันหรอก คงไม่แตกต่างกันหรอก ไอ้แจ็คมึงดูชีวิตกูเป็นตัวอย่าง เมื่อกี้คล้องพวงมาลัยนี่ที่แรกตั้งใจว่าจะเอาพวงมาลัยเนี่ยไปคล้องให้เจนนี่เขาแล้วจะให้ ป้าต่ายเนี่ยเอาพวงมาลัยคล้องให้แจ็คหวังว่ามันจะแข็งสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่า เมื่อกี้กูบอกว่าอะไรนะ บอกว่าซวยแล้วป้าต่ายเอาพวงมาลัยไปคล้องให้เจนนี่ มึงก็แพ้เหมือนกูอีกนั่นแหละ ก็ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ครับก็ขอบคุณพวกเราที่มาอวยพร ผู้บ่าวสาวนะครับ ชีวิตสมรสมันก็มีทั้งสองอย่างนะครับนะครับ คือเวลารักกันก็มีความสุขหวังว่าชีวิตทั้งคู่จะมีแต่ความสุขแล้วก็ยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนะครับที่เห็นลูกมีคู่ครองมีจะได้อนาคตจะได้อุ้มหลาน ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขแล้วก็ขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเป็นสักขีพยานแล้วก็มาอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดบกพร่องประการใดแจ็คก็บอกว่าจะขอแก้ตัวโอกาสหน้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณลุงเนวินนะครับป้าต่ายมีอะไรจะพูดไหมครับอ๋อไม่มีนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับลุงเนวินกับป้าต่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ผมสุริยาดาวประสงค์ครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ วันมงคลสมรสระหว่างน้องแจ็คกับน้องเจน ก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองนะครับ อ่ารักกันตลอดไปแล้วก็มีความสุข มีตัวเล็กเร็วๆนะครับ แล้วก็รักกันตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับก็เนื่องในวันที่แจ็คได้เข้างานวิวาห์ก็ <laughs> อยากให้แจ็คมีความสุขแล้วก็ขอให้น้องเจนมีความสุขครับก็อยู่กันจนแก่จนเฒ่ามีลูกหลานเต็มลูกลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วก็มีเรื่องขัดข้องอะไรที่มันทำให้ทะเลาะกันก็ให้ให้อภัยกันนั่นคือดีที่สุดครับก็แล้วก็ขอให้รักกันนานๆเลยครับ
ครับก็วันนี้มาร่วมงานแต่งของพี่แจ็คกับพี่เจนครับก็ขอให้พี่แจ็คกับพี่เจนมีความสุขมากๆครับในวันแต่งงานวันนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขกับเอ่อชีวิตคู่แล้วก็มีลูกเยอะๆครับแล้วก็เป็นคนดีของสังคมครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับงานแต่งของน้องแจ็คกับน้องน้องเจ้าสาวชื่ออะไรวะ
เจนครับเจน
กับน้องเจนนะครับก็ขอให้ก็ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอแสดงความแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้น้องทั้งสองคนก็รักกันนานๆมีมีลูกเยอะ <coughs> ดูแลกันจนแก่จนเฒ่าครับ
ครับก็ผมแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับก็ขออวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับมีความสุขในชีวิตคู่ครับนี่ผมก็เห็นงานแต่งงานนี้แล้วก็ ปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวผมแต่งแน่ปีหน้า
แต่งกับคนเก่า
เอ่อแต่งไปแล้วแต่งไปแล้ว
แสดงว่าแต่งนี้แต่งตั้งตัวแล้วล่ะ
นี่ต่อไปงานธีรทรครับธีรทร
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ครับสิ้นปีสิ้นปี
ขอให้พี่แจ็คกับพี่เจนครับรักกันนานๆครับถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรครับแล้วก็มีลูกให้เป็นทีมฟุตบอลครับสิบเอ็ดคนเลยครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ครับเอ่อพวกเราก็สี่หนุ่มหล่อนะครับ วันนี้อาจจะหล่อกว่าเจ้าบ่าวนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษเจ้าบ่าวด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มางานแต่งงานของแจ็คจิรวัฒน์นะครับ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่กัปตันของเราอวยพรแล้วกันนะครับ ว่าพี่อย่างเราเนี่ยมีความรู้สึกไงกับเอ่อแจ็คบ้างนะครับ เชิญครับ
ก็ดีใจครับสำหรับแจ็คที่ได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วก็ขอให้น้องเอ่อใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขก็มีอะไรผิดพลาดกันก็ให้อภัยกันนะครับแล้วก็ขอให้รักกันนานๆแล้วก็มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วกันนะครับครับผม
คือเรื่องเรื่องพี่กบขอให้ทันเขา <laughs> ให้ทันพี่กบนะครับ
ไม่ไม่ทันไม่ทันแน่นอนเพราะสองแล้ว
ไม่มีทันนะเอาสอง
<laughs> สองแล้วก็พอแล้วด้วย
มีไม่ ไม่มีขึ้นสามเลยไหมอ๋อสองแล้วสองแล้วโน้ตพูดอะไรทั้งหน่อยไหม
ไม่มีแล้วพอแล้ว
มีความสุขมากๆครับรักกันนานๆครับ
อ่ามีครับ
ครับก็มีความสุขมากๆครับ อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าครับผมครับ
ครับผม ครับก็ แจ็คกับผมก็คงคล้ายๆกันนะเพราะว่าแต่งไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับช่วงระยะเวลานะครับก็ ให้แจ็คนะครับ มีความสุขมากๆก็หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะครับก็ ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับแล้วก็
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกัน
รู้แพ้รู้ชนะรู้ไม่ใช่แล้วว่าโอเคครับมีความสุขครับขอบคุณครับขอบคุณครับ